สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องเขย่าข่าวเล่าเหตุการณ์
วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญของไทยนั่นก็คือพฤษภาทมิฬ ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยก้าวสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เราจะมาทำความเข้าใจกันถึง สาเหตุความขัดแย้ง บุคคลสำคัญ และผลกระทบที่เกิดขึ้นกันค่ะ
บุคคลสำคัญที่ปรากฏในเหตุการณ์ก็จะมีทั้งหมด 3 ฝ่าย 1 ฝ่ายสนับสนุนรัฐบาล 2. ฝ่ายต่อต้านรัฐบาล 3 ฝ่ายกลาง หรือผู้ไกล่เกลี่ย
ก่อนจะมาพูดถึงเหตุการณ์ เราขอย้อนกลับไปในพ.ศ. 2535 หลังจากเกิดการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือที่เรารู้จักกัน รสช.รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของพลเอกสุจินดาคราประยูรได้รับการวิจารณ์อย่างหนักจากประชาชน เนื่องจากพลเอกสุจินดาเคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่กลับเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2535 โดยพลเอกสุจินดาเนี่ยอ้างว่าเสียสัตย์เพื่อชาติทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะ การกระทำเช่นนี้ขัดต่อหลักประชาธิปไตย ต่อมาวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2535 พรรคพลังธรรม และพลตรีจำลองศรีเมือง ก็ออกมาประกาศว่าจะไม่ยอมรับรัฐบาลของพลเอกสุจินดา และยังเรียกร้องให้ลาออก พอย่างเข้าวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2535 การชุมนุมเริ่มตัวขึ้นเป็นกลุ่มเล็กๆ ในกรุงเทพมหานคร และขยายตัวเป็นวงกว้าง พลตรีจำลองศรีเมือง ออกตัวเป็นผู้นำฝ่ายค้าน และเรียกร้องให้ประชาชนมาร่วมกันกดดันรัฐบาล การชุมนุมของประชาชนเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บริเวณสนามหลวงและพื้นที่ใกล้เคียง วันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2535 การเดินขบวนประท้วงเริ่มชัดเจน โดยมีเป้าหมายกดดันให้พลเอกสุจินดาลาออกจากตำแหน่ง
พอย่างเข้าเดือนพฤษภาคม พลตรีจำลองศรีเมืองก็ได้ออกมาประกาศว่าจะอดอาหารประท้วงจะดื่มแค่น้ำเปล่า การประกาศอดอาหารครั้งนี้ทำให้เป็นการจุดกระแสความสนใจจากประชาชนทำให้ผู้ชุมนุมหลั่งไหลเข้าการประท้วงมากขึ้น กลายเป็นการปลุกระดมให้การประท้วงขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวันที่ 9 พฤษภาคม พลตรีจำลองศรีเมืองก็ออกมาประกาศอีกครั้งว่าจะไม่อดแล้วอาหารเพราะเดี๋ยวจะไม่มีแรงไปต่อสู้ต้องมาเป็นแกนนำต่อไป
จากนั้นความรุนแรงก็ได้เริ่มเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ถึง 18 พฤษภาคม พ.ศ.
2535 หลังจากผู้ชุมนุมเริ่มเคลื่อนขบวนจากลานพระบรมรูปทรงม้า ไปยังสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ตำรวจและทหารเริ่มตั้งด่านสกัดขบวนผู้ชุมนุม มีการฉีดน้ำไล่ ต่อมาก็มีคำสั่งจากรัฐบาล ให้ตำรวจและทหารเนี่ยนำรถถังรถหุ้มเกราะแก๊สน้ำตา และกระสุนจริง ลงพื้นที่เพื่อควบคุมฝูงชน ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นพลตรีจำลองศรีเมืองก็ถูกจับกุม
ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2535 ยังคงมีการยิงกระสุนจริงและจับกุมประชาชนอย่างต่อเนื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9
ทรงเรียกพลเอกสุจินดา คราประยูร และพลตรีจำลอง ศรีเมือง ให้เข้าเฝ้าในช่วงดึก และทรงมีพระราชดำรัสให้ทั้งสองฝ่ายยุติความขัดแย้ง
วันที่ 20 พฤษภาคม 2535 ประชาชนก็กลับสู่ความสงบ และกระทรวงมหาดไทยได้รายงานผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 21 พฤษภาคม จำนวน 44 ราย ผู้บาดเจ็บ 1,728 ราย สาหัส 47 ราย และสูญหายอีก 48 ราย แต่หลายฝ่ายยังคงเชื่อว่าตัวเลขที่แท้จริงสูงกว่านั้นค่ะ
ต่อมาสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาประชุมกัน และออกมาแถลงการณ์เรียกร้องให้ยุบสภา จัดการเลือกตั้งใหม่และไม่เห็นด้วยหากจะมีการรัฐประหารอีกครั้ง และในที่สุดพลเอกสุจินดาคราประยูรก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 การลาออกครั้งนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ และเป็นการยอมรับความต้องการของประชาชนที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมืองและสร้างประชาธิปไตยในประเทศไทย จากนั้นทางรัฐสภาก็ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมเสนอชื่อนายอานันท์ ปันยารชุนกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง
จากการฟังหลายคนอาจจะยังสับสน ซึ่งเราก็ได้สรุปมาเป็นไทม์ไลน์ให้แล้วค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวพฤษภาทมิฬที่พวกเราได้สรุปมาให้ทุกคนฟัง และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ